ห้า ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นผู้มีความรู้และสามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หก ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมทางด้านการศึกษาในการสอนให้เพียงพอเหมาะสม เจ็ด ส่งเสริมและพัฒนาให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาในชั้นเรียนแบบธรรมาภิบาล แปด พัฒนาระบบการบริหารจัดการการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เก้า จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม เพื่อให้เกิดบรรยากาศแก่การเรียนรู้ สิบ ส่งเสริมให้ครู บุคลากรในโรงเรียน และนักเรียนเป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง จุดเน้นจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์การส่งเสริมในเรื่องสุขภาพ คุณธรรม จริยธรรม และการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน แผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา มีกลยุทธ์ในการพัฒนาโรงเรียน เจ็ด กลยุทธ์ คือ หนึ่ง ส่งเสริมการบริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล สอง สร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาระบบประกันคุณภาพ สาม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนาการศึกษา ห้า พัฒนาการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หก ส่งเสริมทักษะการคิด วิเคราะห์ การใช้เทคโนโลยี เจ็ด ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมบทบาทของสถานศึกษา หนึ่ง โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากโรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์ได้รับการประเมินคุณภาพเรื่องการให้บริการด้านสุขอนามัยในโรงเรียน และผ่านการประเมินในระดับเหรียญทองสี่ปีซ้อน คือ ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สอง การส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาเพื่อยกระดับมาตรฐานสู่สากล และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ที่สอดคล้องกับแนวทางปฏิรูปการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนไทยยุคใหม่ ที่มีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่เรียน สามารถสื่อสาร คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา คิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีจิตสาธารณะ มีระเบียบวินัย สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกในความเป็นไทย และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผลงานโครงการดีเด่นของสถานศึกษา โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรระดับประเทศ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการรับรองการประเมินต้นแบบโรงเรียนในฝัน
โรงเรียน โรงเรียนฝั่งแดงวิทยาศาสตร์ เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน
ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้มีการนิเทศติดตาม สนับสนุนเพื่อให้เกิดการพัฒนามาโดยตลอด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเก้า คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครู นักเรียน นักการภารโรง ตลอดจนผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือสนับสนุน ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนฝั่งแดงวิทยาสรรค์